โอ้มาแล้ว คุณนุกครับ คุณนุกครับ ไปนี่อะไร คุณนุกครับ แชร์งานสีเรคคอร์ดให้อีกหน่อยนะ
อะไรนะ
แชร์งานสีเรคคอร์ดให้อีกหน่อยได้ไหมครับ
เออ ผมแชร์แล้วแหละ ถ้าเป็นงานของคุณน่ะ
ก็แชร์ให้หน่อยครับคนนี้คนน้อยมากเลยครับ
คุณให้ผมแชร์ให้เหรอ
ใช่ครับแชร์ให้หน่อยนะ
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างสิ
ก็เล่นเป็นอะไร คุณก็เล่นไหมอะ
อันนี้ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง มันมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างสิครับถ้าจะให้ผม
ก็เลยเปลี่ยนอะไรครับ
กอดผมหน่อยได้ไหม
กดไม่ได้
ผมมาเนี่ย ผมรู้สึกผมหนาว
คุณจะทำให้คนถึง2,000ไหมล่ะ
เอาโอเค
ไม่ถึงเพิ่มขึ้นอีก 2,000
เอา ผมจะไปโพสต์ตอนนี้เลย ถ้าคุณกอดผม
ให้ ถ้าคนในกลุ่ม รายวันเพิ่มเป็น10,000เขาจะกอดคุณ
เอา
<laughs>
เสียหายแล้วกูวันนี้เพราะอะไรกอดซ้ำ
นะครับ10,000ท่านนะครับในกลุ่มรายวันเจอกันครับ
เอาคุณกอดผมลง TikTok ไหม
ได้ครับ
กอดผมแบบดูดดื่มเลยเนาะ